เรามาทราบวิธีวัดการเจริญเติบโตของลูกของเราด้วยวิธีการชั่งน้ำหนัก วัดความยาวแล้วก็วัดรอบศีรษะกันนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับโค้ชเลิศพรสอนแม่และเด็กค่ะ วันนี้นำความรู้ดีๆนะคะ มาฝากสำหรับคุณแม่ที่กำลังเลี้ยงดูทารกอยู่ ซึ่งวันนี้จะมาสอนวิธีการวัดการเจริญเติบโตทางด้านร่างกายของทารกนะคะ เมื่อเราคลอดลูกแล้วกลับไปอยู่ที่บ้านเนี่ย เราจะรู้ได้ยังไงว่าลูกของเรามีการเจริญเติบโตทางด้านร่างกายที่ดีขึ้น ซึ่งวิธีการวัดการเจริญเติบโตเราสามารถทำได้เอง โดยการชั่งน้ำหนักของทารก วัดความยาวนะคะ จากศีรษะถึงปลายเท้า แล้วก็วัดรอบศีรษะของทารกนั่นเอง อันดับแรกนะคะ คุณแม่จะต้องรู้ก่อนว่าน้ำหนักแรกเกิดของลูกเราเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่ ถึงจะรู้ได้นะคะ สำหรับวิธีการ จะวัดการเจริญเติบโตด้วยการชั่งน้ำหนัก นะคะ ซึ่งโดยทั่วไปนะคะ ในช่วงหนึ่งสัปดาห์แรกหลังคลอด ทารกนะคะ จะมีน้ำหนักลดลงเนี่ยประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ โดยธรรมชาติอยู่แล้วนะคะ คุณพ่อคุณแม่ไม่ต้องตกใจ แต่เมื่ออายุ สอง เดือนขึ้นไปจนถึง หก เดือนแล้วเนี่ย น้ำหนักของลูกนะคะ ก็จะเพิ่มขึ้นประมาณ หกร้อยถึงเก้าร้อย กรัมต่อ หนึ่ง เดือนนั่นเอง แต่ถ้าลูกอายุ หนึ่ง ปีขึ้นไปแล้ว น้ำหนักจะเพิ่มขึ้นเป็น สาม เท่าของช่วงแรกเกิด เช่น สมมุติแรกเกิดลูกน้ำหนัก สาม กิโลกรัม นะคะ ช่วง หนึ่ง ปีลูกก็จะหนักประมาณนะคะ เก้า กิโลกรัมนั่นเอง อันนี้คือการวัดการเจริญเติบโตโดยการชั่งน้ำหนัก อันที่สองค่ะ ก็คือการวัดการเจริญเติบโตโดยการใช้ วัดนะคะ สายวัด ความยาวหรือว่าความสูงของศีรษะทารกของตัวทารกนะคะ ขอโทษนะคะ ไม่ใช่ศีรษะ ก็คือวัดความยาวของทารกนั่นเอง โดยใช้สายวัดนะคะ วัดจากบริเวณศีรษะสุดนะคะ จนถึงบริเวณปลายเท้าของลูกนั่นเอง การวัดความยาวนะคะ ในช่วง หก เดือนแรกเนี่ย เพศหญิงนะคะ จะมีความยาวเพิ่มขึ้นประมาณ สิบหก เซนติเมตร ส่วนเพศชายจะมีความยาวเพิ่มขึ้นประมาณ สิบเจ็ด เซนติเมตร นะคะ หลังจากที่ลูกอายุ หก เดือน ในช่วง หก เดือนแรกเกิดเนี่ยแหละค่ะ ความยาวของผู้หญิงก็จะน้อยกว่าผู้ชายนิดนึง เมื่ออายุ หก เดือนถึง หนึ่ง ปีนะ ความยาวก็จะเพิ่มเป็น หนึ่งจุดห้า เท่าของช่วงเด็กแรกเกิด นะคะ นี่คือความรู้ที่คุณแม่จะต้องมีสำหรับความยาวที่เพิ่มมากขึ้น ซึ่งการเพิ่มน้ำหนักแล้วก็ส่วนสูงหรือว่าความยาวของลูกเนี่ย ก็ขึ้นอยู่กับหลายๆปัจจัยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกรรมพันธุ์ เชื้อชาติ อาหาร การเลี้ยงดู แล้วก็โรคประจำตัวของลูกเราด้วยนะคะ เด็กบางคนมีโรคประจำตัวก็อาจจะมีตัวเล็กแคระแกร็นได้อย่างเงี้ยค่ะ อันที่สามนะคะ สำหรับการวัดการเจริญเติบโตก็คือการวัดรอบศีรษะทารกนะคะ ให้วัดบริเวณใช้เส้นรอบวงนะคะ บริเวณศีรษะทารก อ่านะคะนี่คือการวัดเด็กช่วงแรกเกิดนะคะความยาวของศีรษะจะอยู่ประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า เซนติเมตรนะคะนี่ในช่วงแรกเกิดถ้าช่วง สี่ เดือนความยาวก็จะเพิ่มขึ้นเป็น สี่สิบ เซนติเมตร นะคะแล้วก็ หนึ่ง ปีก็จะเพิ่มขึ้นเป็น สี่สิบแปด เซนติเมตรนั่นเองนี่คือความยาวของศีรษะทารกก็จะเพิ่มมากขึ้นนะคะในสมองของทารกโตขึ้นศีรษะโตขึ้นนะก็จะโตขึ้นเป็นแปรตามกันนั่นเอง อันนี้คือสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่ต้องรู้แล้วก็คุณพ่อคุณแม่ถามเข้ามาเยอะในเรื่องของกระหม่อมศีรษะทารกนะคะปิดเมื่อไหร่กระหม่อมหน้านะคะจะปิดช้ากว่านะคะก็คือจะปิดในช่วง เก้าถึงสิบแปด เดือน จะปิดช้านะคะจะสังเกตเห็นว่ากระหม่อมหน้าลูกของเรายังมีการเต้นตุบตุบตุบอยู่นะคะถ้าทารกอายุ น้อยกว่า เก้าถึงสิบแปด เดือนส่วนกระหม่อมหลังของลูกนะคะกระหม่อมหลังเนี่ยก็จะเป็นไงคะจะปิดเร็วกว่ากระหม่อมหน้ากระหม่อมหลังจะเริ่มปิดประมาณนะคะ สามถึงสี่ เดือนนั่นเองนี่คือการปิดของกระหม่อมลูกเพราะฉะนั้นเฝ้าระวังนะคะทั้งกระหม่อมหน้าแล้วก็กระหม่อมหลังถ้ายังปิดไม่สนิทสนิทเราต้องดูแลให้ดี นี่คือความรู้นะคะในเรื่องของวิธีการวัดการเจริญเติบโตของลูกทางด้านร่างกายที่นำมาฝากสำหรับคุณแม่ๆกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามได้เลยนะคะความรู้ดีๆนำมาฝากให้ในทุกๆวันสำหรับวันนี้ลาไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ